สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านชาบูที่นันจังชอบไปกินมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มมากค่ะ คนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนี่นันจังว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะทุกคน ร้านนี้เขาก็จะมีปูจักจั่นด้วยนะคะ ปูที่ตัวสีแดงๆเมื่อกี้อะค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มสำหรับเราปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะ นันจังมาร้านนี้นันจังก็ไม่เคยกินเนื้อเลยค่ะ นันจังจะเน้นของทะเลอย่างเดียวเลย ปูของเขาในร้านนี้ก็จะมีสามสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีปูจักจั่น ปูม้า แล้วก็ปูดาวค่ะ ส่วนกุ้งนั้นก็มีให้เลือกกินหลายสายพันธุ์มากค่ะ หอยแมลงภู่ก็ตัวใหญ่ๆ และที่สำคัญก็มีกุ้งมังกรสายพันธุ์เล็กๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าราคาหัวละพันพันห้าสิบบาทนี้ก็คือคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่ตลาดมากินมันไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนดูสิคะ มีปูจักจั่น มีกุ้ง มีอะไรหลายสายพันธุ์มากเลย นันจังก็คือกินแต่ของทะเลค่ะ มาร้านเนี้ย พวกเนื้อพวกผักอะไรนี่ก็คือไม่แตะเลยค่ะ จะเน้นของทะเลอย่างเดียวทุกคนค่ะ ดูค่ะ เอาแต่ของทะเลมาเต็มโต๊ะเลยค่ะ กินแบบกินอิ่มแบบจุใจมากค่ะ เวลาไม่เคยพอเลยนะคะ มาร้านเนี้ย อร่อยมาก นันจังชอบกินปูจักจั่นสุดๆไปเลยค่ะ เนื้อเยอะมากค่ะ ใครที่มาเที่ยวไต้หวันอยู่พักอยู่แถวซีเหมินติงนะคะ ก็แวะไปลองชิมกันดูได้เลยค่ะ แต่ต้องไปต่อคิวนะคะ ถ้าไม่ต่อคิวก็ ก็จองคิวไว้ก่อนล่วงหน้า เรารู้เวลาว่ากี่โมงเราก็ไปเลยจะได้ไม่ต้องนั่งรอค่ะ ส่วนนันจังนั้นไปนั่งรอเอาค่ะ ไปร้านนี้ผลไม้อะไรเขาก็มีแต่ของดีๆ หวานอร่อย ทุกอย่างก็คือของดีหมดนะคะ คุ้มมากอ่ะ ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมากค่ะ ทุกคน หอยนี่ก็ตัวใหญ่ๆสดๆเลยนะคะ พวกขนมนมเนยเค้กอะไรอย่างเงี้ยนันจังไม่ได้กินเลยค่ะ นันจังจะเน้นกินแต่ของทะเลอย่างเดียว แล้วก็จะมีพวกน้ำอะไรบุฟเฟ่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเบียร์แบบบุฟเฟ่ด้วยค่ะ คนส่วนมากก็จะมากินของทะเลนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันมีเยอะมากค่ะ ของทะเลเยอะจนคนไม่ค่อยจะสนใจพวกเนื้อพวกอะไรสักเท่าไหร่ นันจังนี่ก็คือลุกไปเอาหลายรอบมากค่ะ ส่วนเนื้อที่เห็นในจานนั้นก็คือแฟนเขาเอามากินนะคะ นันจังนี่ไม่แตะเนื้อเลยค่ะ ของทะเลอย่างเดียว นันจังคืออยากแนะนำทุกคนให้ไปลองมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าแบบชาบูธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย สามสี่ร้อยอย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆ มีพวกเนื้อพวกอะไร พวกของทะเลแบบนี้ก็จะมีมาเป็นถ้วยจำกัดนะคะ แต่ว่าอันนี้มันบุฟเฟ่ทุกอย่างเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดมาก ถ้ามีเงินเยอะๆนันจังก็อยากไปกินทุกเดือนนะคะ แต่ว่าเงินมันมีจำนวนจำกัดก็นานๆไปกินที แต่ว่าก็กินจนอิ่มจนจุใจอะแล้วนันจังก็ชอบน้ำจิ้มแบบเขาที่นี่ด้วยนะคะ แบบปรุงตามปรุงเอาเองแบบตามที่เราชอบกินนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือพวกเราเติมหลายรอบแล้วนะคะ เอาจริงๆมากินร้านนี้ก็หลายรอบแล้วก็ไม่เคยแบบได้กินพวกเค้กพวกอะไรเลยค่ะ ก็คือเน้นเนี่ยค่ะ ของทะเลอย่างเดียว ปูจักจั่นนี่ก็คืออยู่บ้านไม่เคยได้กินเลยนะคะ ได้มากินอยู่ร้านนี้คืออร่อยมากเนื้อเยอะมากค่ะสำหรับนันจังหัวละพันกว่านี่นันจังว่าไม่แพงนะคะ คือของเขามีแต่ของแบบคุณภาพมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะเนี่ยค่ะ กุ้งก็มีหลากหลายสายพันธุ์หอยเนี่ยก็คือแพงมากนะคะ ถ้าไปซื้อมากินนี่ไม่กี่ตัวนี่สองร้อยกว่าบาท น้ำจิ้มก็นี่เลยค่ะ คือนันจังชอบมาก แต่ว่าเนี่ย อะไรนะผ้าคีริ้วเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนันจังกินอยู่ก็คืออร่อยมากค่ะ เขาตุ๋นมาแบบเปื่อยแล้วเราก็มาต้มให้มันร้อนแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือหน้าตาของปูจักจั่นนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน อร่อยด้วยเนื้อเยอะก็คือนันจังคือติดใจปูจักจั่นแล้วก็กินไอศครีมนิดนึงค่ะ เพราะว่ากินแต่ของทะเลไม่ได้ไปกินอะไรเลย ก็เลยตักไอศครีมมากินนิดนึง ก็ไอศครีมเขาก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ถึงกับว่าอร่อยจนว้าวแต่ว่าก็ก็ถือว่าอร่อย